Episode ที่ ยี่สิบสี่ กฎหมายที่ดิน ตอน ก่อนจะซื้อที่ดินควรตรวจสอบสิ่งใดบ้าง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการกฎหมายสบายๆ โดยสมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เช่นเดิมค่ะวันนี้เรามีกฎหมายนะคะ ที่เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินค่ะ โดยวิทยากรของเรานะคะ คืออาจารย์ธนาเบญจาธิกุลค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์คะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดิน
อืม ครับผม
ว่าเคยมีการซื้อขายที่ดินแล้วถูกฟ้องร้องเป็นคดี
อืม
นะคะ ต้องเพิกถอนการซื้อขายนั้นไปวันนี้เลยจะมาขอความรู้จากอาจารย์ค่ะว่า
อืม
เราเป็นผู้ซื้อหรือสนใจจะซื้อที่ดินเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบอย่างไรถึงจะไม่ให้มีเรื่องราวมีปัญหาทางกฎหมายต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลถูกเพิกถอนเสียเงินค่ะ
อืม อ่าก็การตรวจสอบนั้นมีอยู่สามส่วนนะครับสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราต้องไปนะสำนักงานที่ดิน ซึ่งที่โฉนดนั้นนะนะตั้งอยู่
ค่ะค่ะ
นะฮะก็ไปตรวจสอบซิว่าเออโฉนดเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าอ่าสุดท้ายแล้วสารบัญมันเป็นชื่อของใคร
ค่ะ
นะฮะต้องไปตรวจสอบ
สารบัญนี่คืออยู่ด้าน
อ่าสุดท้ายไงด้านสุดท้ายว่าปัจจุบันนี้ใครถือกรรมสิทธิ์ในการครอบครอง
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนแรกเรา
ดูด้านหลังโฉนดได้ไหมคะอาจารย์
อ่าดูก็หลังโฉนดนั่นแหละก็คือสารบัญโฉนดนะนะฮะก็คือสารบัญโฉนดมันปรากฏชื่อสุดท้ายเพราะชื่อสุดท้ายจะรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปตรวจดูที่สำ
คนที่มาเสนอขายให้เราหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าก็ต้องไปดูนะฮะหนึ่งก็สำนักงานที่ดินต้องไปดูซะก่อนนะฮะสองนะฮะประการที่สองไปที่ที่ดิน
ค่ะ
ที่ดินตั้งอยู่นะไม่ใช่สำนักงานที่ดินนะเมื่อกี้อ่า
อ๋อไปดูที่ดินที่ตั้งอยู่ค่ะ
ใช่ไปพื้นที่จริง
ค่ะ
ลงพื้นที่เลย
ค่ะ
นะว่าที่ดินมันอยู่ตรงไหนข้างๆเป็นใครสภาพเป็นยังไงเป็นบ่อเป็นบึงนะฮะมีบ้านมีสิ่งปลูกสร้างไหม
ค่ะ
นะฮะอะไรพวกนี้นะครับไปถามคนแถวนั้นว่าที่ดินตรงนี้เป็นของใครนะครับนะ
อ๋อไปแอบแอบถามคนแถวนั้นได้ด้วย
อ่า อ่าได้
ค่ะ
บางทีเราไปถามนะไปถามผู้ใหญ่ไปมั้งที่ดินนี้เป็นของใครเขาบอกอ๋อของสมศักดิ์เออแต่ในสารบัญมันเป็นของสมชายเออ
อืม
สงสัยสงสัยสารบัญสุดท้ายบอกของสมชายผู้ใหญ่บอกเป็นของสมศักดิ์เห็นไหมก็เกิดการสงสัยแล้วไปดูซิว่ามันยังไงเนื้อที่มันยังไงอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะสุดท้ายนะฮะก็ต้องดูตรวจสอบผู้ผู้ขายอีกนะฮะสารบัญเป็นของสมชายเออสมชายมันมีตัวตนไหมนะมันมีภรรยาไหมนะฮะแล้วเขาได้มายังไงบ้านเขาอยู่ที่ไหนเออน่าจะหน้าตาหน้านี้น่าจะเป็นเจ้าของที่ดินหรือเปล่า
ค่ะ ตรวจสอบการได้มาของที่ดินของอ่าผู้ที่จะขายให้เราใช่ไหมคะ
อ่ะ ถูกต้องใช่เราจะไปตรวจสอบใครอ่ะไม่ตรวจสอบผู้ขายอ่ะก็เราซื้อจากเขาใช่ไหมฮะเราก็ไปตรวจสอบใช่ว่าโอเคไอ้สมชายมีมีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะสุดท้ายถ้าให้เป็นไปได้นี่แถมเลย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียกช่างรังวัดมารังวัดเสียว่าที่ดินตรงเนี้ยนะฮะมันมีจริงหรือเปล่ามันทับซ้อนกับใครบ้างใช่ไหมเนื้อที่ที่บอกโฉนดบอกว่าสามไร่มันสามไร่จริงๆหรือเปล่านะในทางลงพื้นที่จริงๆอาจจะเหลือแค่สองไร่กว่า
ก็คือไปแจ้งที่อ่าสำนักงานที่ดินใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องเขาจะมีช่างรังวัด
ค่ะ
ให้เขามารังวัดเสียไอ้อย่างเงี้ยเราก็ตรวจสอบนะนะอย่างน้อยๆนะฮะก็ได้ความสมบูรณ์ได้ความมั่นใจได้ความแน่นอนว่าซื้อแล้วได้ที่ดินแน่
อืมเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะอาจารย์การที่จะขอให้เขามารังวัดเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
นะ เราเสียค่าใช้จ่ายสินะฮะทุกอย่างมันเกิดการค่าใช้จ่ายหมดแหละครับแต่ว่าเราเสียเสียก่อนเราบริหารความเสี่ยงในจำนวนเงินที่เล็กน้อยนะแต่ถ้าเราไม่บริหารความเสี่ยงเลยนะเราซื้อที่ดินมาโดยไม่ตรวจสอบอะไรเลยและท้ายที่สุดไม่ได้ที่ดินนะมันเสี่ยงมากกว่าอีก
โอเคนะคะก็อาจารย์บอกว่าให้เสียยอมเสียค่าใช้จ่ายหน่อยเสียน้อย
เสียน้อย
เสียเสียยาก
เสียมากเสียง่ายนะทำตรงนั้นนะนะฮะ
เสียมากเสียง่าย ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลค่ะที่มาให้ความรู้นะคะข้อระวังเกี่ยวกับการซื้อที่ดินเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาทางกฎหมายต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการกฎหมายสบายๆโดยสมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงขอลาไปก่อนติดตามชมกันใหม่ในครั้งต่อไปส่วนจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดติดตามใน Facebook Fanpage กด Subscribe ใน YouTube Channel นี้ เพื่อติดตามและรับข้อมูลดีๆ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ